5 อาหารเสี่ยงไตวายที่คุณอาจทานไปโดยไม่รู้ตัว เลี่ยงได้เลี่ยงเด้อ ไปดูกัน ปลาท่องโก อาหารเช้ายอดฮิตของใครหลายๆคนที่หาทานง่าย สะดวกและรวดเร็ว แต่จะรู้หรือไม่ว่าในปลาท่องโกจะมีไขมันค่อนข้างสูง ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 ไม่แนะนำให้ทาน อีกทั้งในปลาท่องโกจะมีการใส่พวกยีสต์ ผงฟู และเกลือ ซึ่งจะมีปริมาณโซเดียมที่สูงมาก ทำให้ไตของเราทำงานหนัก และอาจเสี่ยงไตวายได้ แต่ถ้าอยากจะทานจริงๆแล้วก็ คุณสามารถทานได้แค่1ชิ้นต่อ1สัปดาห์ และต้องไม่จิ้มนมข้นหวานเท่านั้น เพราะถ้าจิ้มนมเข้าไปจะเป็นการเพิ่มฟอสฟอรัสเข้ามาอีก ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อไตเลย ขนมปัง ขนมเค้ก หรือเบเกอรี่ ขนมปังเป็นอาหารที่มีการขัดสี และกากใยอาหารน้อย หากรวมกับนมข้นหวานหรือแยมแล้ว จะทำให้เกิดการกระตุ้นอินซูลิน จนร่างกายเกิดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงโรคไตเสื่อมมากยิ่งขึ้น ส่วนขนมเค้กหรือเบเกอรี่ จะมีการใส่ไข่แดงหรือนมเข้าไป ซึ่งเป็นอาหารกลุ่มที่มีฟอสฟอรัสสูงสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 ที่จะต้องควบคุมค่าฟอสฟอรัสให้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติ ไม่แนะนำให้ทานถ้าอยากจะทานจริงๆ แนะนำเป็นขนมไทยจำพวกขนมชั้น เฉาก๊วย หรือวุ้น ที่มีความหวานเล็กน้อยจะดีกว่า น้ำผลไม้ คุณอาจจะงงว่าผลไม้มันก็ของมีประโยชน์ไม่ใช่เหรอ แต่ในน้ำผลไม้ 100% นั้น จะมีการใช้ผักและผลไม้ในการคั้นค่อนข้างเยอะ ทำให้มีโพแทสเซียมในนั้นสูง เมื่อเราดื่มเข้าไป จะเป็นการเพิ่มภาระให้ไตต้องขับโพแทสเซียมออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 ควรเลี่ยงดีกว่า และเปลี่ยนเป็นทานผลไม้แบบชิ้นคำในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อที่จะควบคุมโพแทสเซียมในเลือด ชะลอการเสื่อมของไต และไม่ต้องฟอกไตบ่อยๆนั่นเอง มะยงชิด ในมะยงชิด 100 กรัม หรือประมาณ 3-4 ผลนั้น จะมีค่าโพแทสเซียมอยู่ที่ 140 มิลลิกรัม ซึ่งจัดอยู่ในระดับปานกลาง แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะ 4-5 นั้น ไม่ควรทานมะยงชิด เพราะจะทำให้ไตทำงานหนัก เกิดอาการเหนื่อย เพลีย ใจสั่น เป็นตะคริว และชีพจรเต้นผิดจังหวะ ถ้าเป็นไปได้ เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่า แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3 ลงมา ก็สามารถทานได้ในปริมาณที่เหมาะสม หรือประมาณ 1-2 ผลเท่านั้น ไม่ควรทานมากกว่านี้ เพราะอาจจะทำให้ค่าโพแทสเซียมสูงและมีอาการดังกล่าวได้ กาแฟ อันนี้ไม่ถูกใจสายนอนน้อยแน่นอน โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ เพราะกาแฟส่วนใหญ่จะใส่นม ครีมเทียม และน้ำตาลในปริมาณที่เยอะมากๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวที่ทำให้ไตของเราทำงานหนัก และจะมีค่าฟอสฟอรัสที่สูงมากเกิน ทำให้คนไข้มีอาการผิวแห้ง คัน กระดูกเปราะบาง หรือต่อมไทรอยด์โตได้ แต่ถ้าอยากจะดื่มจริงๆ แนะนำให้ดื่มเป็นกาแฟที่ใส่น้ำตาลเพียง 1-2 ช้อนชาเท่านั้นจะดีกว่า และก็ไม่ควรดื่มบ่อย เพราะเครื่องดื่มที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านั่นเอง ถ้าคุณเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ